สวัสดีครับ ผมบีเองครับผม และวันนี้เรามาสู่ตอนที่ 4 ของการเล่น Stellaris ครับผม ซึ่งระหว่างที่ผมกำลังการเตรียมบทความของ ตอนนี้ครับผม จู่ๆมันก็มีหน้าต่างนี้ขึ้นมาครับ ผมก็เลย ด้นสดสักหน่อย ครับ จริงๆก็ด้นสดมาทั้งตลอดแล้วล่ะ ครับผม ตอนนี้มันมีอีเวนท์ที่ชื่อว่า Communication Established มันมีการสื่อสารครับผม เอเลี่ยนกำลังติดต่อเราครับ ซึ่ง คำถามก็คือ และมันเกี่ยวข้องอะไรกับตอนที่ 4 นี้ ตอนที่ 4 นี้ของเราจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทูตครับผม เกี่ยวกับการทูตและการ ติดต่อประสานงานกับเผ่าพันธุ์อื่นๆครับผม ซึ่งผมจะเริ่มจาก basic ก่อนครับผม ก่อนที่เราจะขยายไปเรื่องใหญ่ๆอย่าง Federation หรือ Galactic Community ครับผม ตอนนี้เอาแค่เรื่องการทูตธรรมดาแบบครับผม ซึ่ง ในตอนต้นของเกมอ่ะ จะไม่ค่อยมีความสำคัญเรื่องการทูตเท่าไหร่ครับผม แต่เมื่อไหร่ที่ท่านเริ่มเจอเอเลี่ยน ซึ่งมีได้สองทางคือหนึ่งถ้าไปเจอเขา และท่านต้องไปทำอีเวนต์เพิ่มการถอด ภาษาของเขาครับผม ซึ่งก็คือนี่ครับที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้ ซึ่งถ้าเกิดเมื่อเราทำสำเร็จเนี่ย เราทำการสื่อสารกับ เอเลี่ยน อีกเผ่าได้ครับผม และก็จะได้พวกค่า influence หรือโปรเจกต์พิเศษต่างๆขึ้นมาอีกครับ แต่ เหมือนว่าผมจะทำไม่ทันซะแล้วเพราะตอนนี้ เอเลี่ยนที่ว่าเนี่ยเจอผมซะก่อนแล้วเขาก็ทำการ ถอดรหัสการสื่อสารผมได้ เอาละครับ มาดูกันว่าเขาจะวาดอะไรกัน ครับผม ครับ ตอนนี้เมื่อเราทำการ first contact เจอกับ เผ่าใดเผ่าหนึ่งเป็นครั้งแรก หรือในกรณีนี้คือเผ่า Q13 Council ผมจะโดนเพื่อนผมว่าไหมเนี่ย <laughs> ไม่หรอกผมคุยกับเขาแล้ว อ่ะ กลับมาเข้ามาเรื่อง ครับ เมื่อเราเจอ first contact เจอกับ เผ่าพันธุ์อื่นเนี่ยครับผม มันจะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมาครับ ซึ่ง เราจะเห็นข้อมูลชื่อ เห็นประเภทรัฐบาล มีธง มีหน้าตาเอเลี่ยน แล้วก็มีสิ่งนี้ครับ ethic หรือจริยธรรมของเผ่านั้นนะครับผม ซึ่งกรณีผมเจอกับเผ่าสายเผด็จการ การทหาร และ ศาสนาครับผม ครับ ก็จะมีข้อความเก๋ๆตรงนี้ครับผม แล้วก็การตอบสนองครับผม ซึ่ง ตอบอะไรก็ไปได้ครับผม ไม่มีผลต่อตัวเกมครับผม ซึ่ง ผมจะตอบตามบทของผมแล้วกัน ซึ่งเนื่องจากของเป็น อะไรดี ยูทูบเบอร์ใช่ไหม เอานี่กัน นี่นะ ครับ เมื่อท่านเจอเอเลี่ยนในครั้งแรกครับผม มันจะมีอีเวนต์ประเภทนี้ขึ้นมาครับ คือ First Alien Encounter ครับ ก็กดได้ครับผม ไม่มีอะไรมาก เพราะอะไรเอาละครับ ทีนี้แล้วเราทำอะไรบ้าง เริ่มต้นแรกครับผม เมื่อเราเจอกับเผ่าเอเลี่ยนอื่น แล้วเราเริ่มการสื่อสารได้ครับผม เราจะเห็นที่อยู่ของเผ่าเอเลี่ยนนั้นครับ ในดวงดาวอื่น ซึ่งเราสามารถดำเนินการสื่อสารได้2ทางก็คือ1เรากดที่ไอคอนของเผ่านั้นครับผม โอ้ย เดี๋ยวท่านรู้ว่าโอ้ย หรืออย่างที่2ครับ คือไปที่หน้านี้ครับ Contact หรือกด F1 เลือกเผ่าที่เราจะสื่อสารและกด Communicate ครับ <laughs> ครับ และนี่คือหน้าจอการทูตของเราครับ Diplomacy ซึ่งมันจะระบุข้อมูลต่างๆของเผ่าพันธุ์นั้นไว้ครับ ตั้งแต่นี่ครับ ระบบรัฐบาลของเขา แล้วก็ลักษณะของผู้นำของเขารวมถึงชื่อ อย่างเช่นกรณีคือเรามี President the first leader ประธานาธิบดี first leader ซึ่งมันเข้ากับเผ่าเขาเท่าไหร่เลยครับ ซึ่งตรงนี้ไม่ต้องสนใจอะไรมากผมเพราะสิ่งที่สำคัญในการพูดของเราอยู่ตรงนี้ครับผม เริ่มแรกเราจะมีข้อมูลของเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์นั้นๆครับว่าเขามีข้อมูลเป็นเข้ายังไง มี Empire Sprawl ดาวที่เขาครอบครอง ประชากร Diplomatic Weight อะไรคือ Diplomatic Weight Diplomatic Weight นั่นคือน้ำหนักทางการทูตผม ก็ระหว่างคนหนึ่งคนที่ไม่มีหน้าตาไม่มีชื่อเสียงอะไรเลยครับ กับผู้นำทางการเมืองของประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยใครจะมีความน่าเชื่อถือมากกว่ากันครับผม นั่นคือ diplomatic weight ครับ มันคืออำนาจความน่าเชื่อถือของเผ่าพันธุ์นั้นครับว่าเขามีอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงจักรวาลนี้อย่างไร ซึ่งเจ้า diplomatic weight เนี่ยก็มาจากหลายอย่างครับผม ทั้งกำลังกองทัพเรือ ประชากร เศรษฐกิจและเทคโนโลยี ซึ่งจะไม่ต้องสนใจครับ เพราะว่าไอ้เจ้า diplomatic weight เนี่ยใช้อยู่แค่ใน2เคสก็คือในสหพันธ์ Federation หรือ Galactic Community ซึ่งผมจะยังไม่พูดถึงในเร็วนี้ แต่ถ้าใครสนใจและอยู่ในกลุ่ม Thai Paradox RTS สามารถไปดูคลิปที่ผมเคยทำเกี่ยวกับเรื่อง Galactic Community ได้ครับผม ครับ โอเค แล้วก็มี Origin กับดาวเขานิดหน่อยไม่มีอะไรมาก ต่อไปครับ ตรงนี้ครับ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญครับผม อย่างแรกนี่คือ opinion ความเห็นของความรู้สึกของเผ่าพันธุ์เนี้ยต่อเราผม ซึ่งตอนเนี้ยเขากำลังรู้สึกไม่ค่อยไว้ใจผมสักเท่าไหร่ ซึ่งมันจะมีแบ่งเป็นทั้งหมดนี่ครับ 5 ระดับครับผม จะมี terrible โคตรแย่ tense ตึงเครียด neutral กลางๆ positive ดี และ excellent คือโคตรเยี่ยมครับผม ซึ่งเราต้องทำให้เจ้าหลอดนี้เต็มครับผม หรือหลอดนี้หมดครับผม เราถึงจะทำการเปลี่ยนเลเวลของความรู้สึกของเขากับเราได้ครับผม relation นั่นเลยครับ ต่อไปครับ ทีนี้ครับ diplomatic stance หรือแนวทางการพูดของเขากับเราครับผม ซึ่งสิ่งนี้เราเองก็ควบคุมได้ผมโดยการไปที่ policy ซึ่งผมจะอธิบายในอีกครั้งหนึ่งเร็วๆนี้ครับผม ต่อไปครับผมคือนี่ครับ relative power อำนาจโดยเทียบเคียงระหว่างเขากับเราครับผม ซึ่งจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 หมวดคือ การทหารหรือกองทัพเรือ งานวิจัยและเศรษฐกิจครับผม ซึ่งตอนนี้เขามีอำนาจทางการทหารสูงกว่าผมเยอะโคตรๆและเทคโนโลยีกับเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างเท่ากันครับผมทำให้โดยรวมแล้ว เขามีอำนาจเหนือกว่าผมครับผม โอเค ตรงนี้เป็นหน้าต่างที่อธิบายว่าเขามีความสัมพันธ์กับท่านต่างอย่างไร ซึ่งตอนนี้ท่านยังไม่เห็นนะผม แต่เดี๋ยวก็ได้เห็นแบบชัดเจนในอีกเซฟหนึ่งของเกมผมครับ ผมเล่น2เกม เอาละครับ ตรงนี้คือธรรมดา action ธรรมดาปฏิบัติการทางการทูตต่างๆที่เรามีครับผม ซึ่งจะมีปรับปรุงความสัมพันธ์ทำลายความสัมพันธ์ ประกาศสงคราม make claim ใครเคยเล่นพวกเกมแนว 4X บางเกมอาจจะรู้จักระบบเคลมแล้วผมคือ เราสามารถใช้คำสั่งนี้ครับผม เพิ่มการอ้างสิทธิ์เหนือดาวอื่นที่เขาครอบครองได้ครับผม ซึ่งสิ่งนี้เราจะไม่ต้องมีครับ ถ้าเกิดเราต้องการจะทำการประกาศสงครามโดยแบบ conquer ครับผม คือเข้าไปยึดครองดวงดาวนั้นครับผม ซึ่งเราต้องมีเคลมต้องมีการอ้างสิทธิ์เหนือระบบดาวอื่นๆครับผม ซึ่งไว้ที่หลังครับผลอะไร ครับผม ต่อไปครับ offer trade deal คือเสนอข้อตกลงในการซื้อขายครับผม ซึ่งการซื้อขายเนี่ยเราซื้อขายได้หลายอย่างครับตั้งแต่ favor ข้อมูลหรือทรัพยากรอื่นๆ ซึ่งผมก็จะทำให้เห็นเรื่องนี้ครับผม เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเขาไม่เห็นไม่ค่อยรักผมเท่าไหร่เนี่ย เขาจะตีผมซ้ำด้วย ซึ่งการทำการค้าขายเนี่ยมีอยู่2รูปแบบก็คือ1ขายแบบแป๊บเดียวไปเลยครั้งเดียวจบกับขายแบบเป็นเดือนๆไปอย่างนี้ครับผม ซึ่งกำหนดเวลาได้และสิ่งนี้จะส่งผลต่อความเห็นความรู้สึกของเขาต่อเราด้วยครับผม อย่างนี้ เดี๋ยวรอสักครู่เขาบอกแล้วเขากำลังรีวิวอยู่ เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆเราก็ต้องทำพวก action อื่นๆอีกเยอะครับ เช่น เราอาจจะทำการเซ็นสัญญาไม่ไปรุกรานกันเอง เราอาจจะการเซ็นสัญญาเพื่อ การันตีว่าเขาจะเป็นอิสระต่อไป เราอาจจะทำการสั่งปิดชายแดนไว้ให้เขาเข้ามาหาเราก็ได้ และอีกสารพัดครับผม แต่ตอนนี้ผมมาพูดถึงเรื่อง improve และ harm relation ก่อนครับผม เพราะว่าสองอันนี้ค่อนข้างสำคัญพอสมควรครับ เพราะว่าหลายๆอย่าง เช่นการทำสหพันธ์หรือ federation หรือทำพวกส่วนที่สัญญาต่างๆเนี่ยครับ ท่านจำเป็นต้องมีความสัมพันธ์กับเขาที่ค่อนข้างดีครับผม ฉะนั้น เราต้องการใช้คำสั่งพวกนี้เพื่อปรับปรุงความคิดของเขากับเราครับผม อย่างเช่น ตอนนี้ผมต้องการให้เขา รู้สึกดีผมก็ใช้คำสั่ง improve relation และทำการ ส่ง envoy ส่ง ทูตของผมไปครับ ไปหาเขา ซึ่งผมจะเลือกหมอนี่ไป เห็นไหมครับ ตอนนี้ ทุกๆเดือนเขาจะรู้สึกดีขึ้นกับผมขึ้นเรื่อยๆครับผม นอกเสียแต่ว่าผมไปทำให้เขารู้สึกเกลียดขี้หน้าแบบซุปเปอร์เกลียดขี้หน้า ครับ โอเคครับ เมื่อกี้ผมพูดใช่ไหมครับว่า มันมี policy เกี่ยวกับเรื่อง policy diplomatic stand อยู่นี่ครับ ตรงนี้ครับผม ซึ่งจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 หมวด ในเกมส่วนใหญ่ครับผม ไม่ใช่ทุกเกม ซึ่ง เราจะมี belligerent คือ พวกที่ชอบแสดงอำนาจนะครับผม ซึ่งอันเนี้ย ถ้าเราปรับอันนี้ไปอ่ะ เราจะได้ เอฟเฟกต์เพิ่มเติมในการเข้าทำสงครามครับผม Cooperative อันนี้จะเน้นไปเรื่องการทูตจริงๆครับผม ทำให้เราเป็นชาวบ้านมากขึ้น Isolationist เนี่ย จะทำให้เรา มีประสิทธิภาพขึ้นในการ ดูแลตัวเองครับผม แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้เรามีอำนาจทางการทูตน้อยลง Expansionist นักขยาย ดินแดน ซึ่งตอนนี้เป็น สิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ ก็คือทำให้เราสามารถไปตั้งดินแดนกับดาวอื่นได้อย่างง่ายดายขึ้นครับผม Supremacist อันนี้เป็นการทำให้ เผ่าพันธุ์เรา มี ลักษณะการทูตแบบเน้นกำลังต่อชาวบ้านครับผม ถ้าเราเลือกไอ้เนี่ยมาเนี่ยครับ เราก็จะ ได้ พลังเพิ่มเติมในเรื่องการสงครามครับผม ซึ่งเยอะกว่าไอ้เจ้านี่มาก ตอนนี้ผมจะเอาเรื่องนี้ครับผม operative ถึงมันจะทำให้ผมมีปัญหาเรื่องการ expansion เพราะว่าผมเป็นคนเป็นมิตร อย่าเป็นมิตรกับเขา แค่นั้นแหละ มีอะไรมาก จึ๊บ ครับ เอาละ เรามาดูกันว่าเขาจะคิดยังไงกับผม ได้ไง ไม่ทันขาดคำ
Plot Helancina.
ครับ ตอนนี้คือเขาตกลงแล้วว่าเขาอยากทำสนธิสัญญาการค้าขายกับผมครับ ซึ่ง ขอบคุณสำหรับคำด่าครับ แต่ไม่ขอบคุณที่ความรับครับผม <laughs> โอเค ทีเนี้ยเขาก็น่าจะรู้สึกดีกับผมมากขึ้นนะ ขอเช็คดูก่อน
Plot Helancina.
ไม่ล่ะ <laughs> ก็แย่หน่อย ไม่เป็นไร ผมทำใจมาแล้ว เล่นเกมนี้บ่อยเหลือเกิน ครับ เมื่อเวลาผ่านไปผมเราก็จะมีสารพัดอย่างเกิดขึ้นอ้าว
Krupaku.
ใช่ ผมลืมบอกไปว่า พวกเขาก็ไม่อยู่เฉยๆนะครับเฉยๆครับ เหมือนเขาจะไม่ค่อยไว้ใจผมเท่าไหร่เขาก็เลยครับปิดเขตดันเนี่ยครับ ก็ต้องไปปรับปรุงความสัมพันธ์กันนะ ครับ มา ก็แต่ตอนที่ผมพูดไปเนี่ยพวกคุณพอที่คำว่าสหพันธ์หรือ Galactic Community ใช่ไหมผม ท่านอาจจะอยากรู้ว่ามันคืออะไรใช่ไหมครับ แต่ให้ครับผม แต่ผมจะเป็นต้องไปคนละ save ครับผม แล้วผมขออนุญาต save นี้สักครู่ ครับ ซึ่งตอนอย่างนั้นคืออะไรสหพันธ์กับไอ้เจ้าที่สหพันธ์กับGalactic Community ใช่ไหมครับผม เอาละครับ โอเคครับ ผมมายัง save เกมหนึ่งของผมซึ่งเป็นเกมที่ผมเล่นมานานแล้ว แล้วก็เริ่มมีอะไรยุบยับไปหมดเลยครับสหพันธ์กับ Galactic Community เนื่องจากว่าอันนี้เป็นเรื่องค่อนข้างละเอียดเพราะฉะนั้นผมจะไปแบบคร่าวๆผมหวังว่าในอนาคตผมจะได้กลับมาทวนเรื่องนี้ทราบกันครับ ซึ่งตอนนี้ ผมจะเริ่มจากหลังแรกคือสหพันธ์ครับผมสหพันธ์ก็จะเป็นการรวมกลุ่มกันของเหล่าบรรดาประเทศต่างๆรวมกันเป็นหน่วยงานเดียวครับผม ซึ่งเราจะทำการได้ ซึ่งเราสามารถก่อตั้งสหพันธ์ได้ผมในการไปยังในการพัฒนาประเพณีที่เกี่ยวข้องครับ ซึ่งเนื่องจากผมเล่นเป็นเผ่าหุ่นยนต์ที่มาจาก Genetic Dawn DLC ครับผม ผมเลยใช้เจ้า Versatility Tradition นะผม แต่ในเกมส่วนใหญ่ครับผม มันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า Diplomacy ครับผม ซึ่งสิ่งแรกที่เราจะปลดล็อกได้คือห้องนี้ครับ จะเป็นทั้งใน Diplomacy แล้วก็ Versatility มันจะมอบอำนาจในการตั้งสหพันธ์ให้กับเราก็ได้ครับ ซึ่งเมื่อเราก่อตั้งปุ๊บเนี่ย เราสามารถใช้คำสั่งการทูตว่าอันนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมหาซะก่อน นี่ เราสามารถใช้คำสั่งนี้ครับ invite to federation เพื่อชวนเข้ามาก่อตั้งสหพันธ์ หรือถ้าเกิดเรามีสหพันธ์อยู่แล้ว เราก็ใช้เนี่ยเพื่อพาเข้ามาในสหพันธ์ได้ครับผม เอาละไงต่อ ครับ ซึ่งเมื่อเรามีสหพันธ์เนี่ยครับผม เราก็จะมีการ เปลี่ยนแปลงสหพันธ์ อยู่ทั้งหมด 5 สหพันธ์ครับผม ซึ่ง เราสามารถเลือกได้ทั้งตอนที่เราก่อตั้ง หรือหลังจากนั้นได้ครับผม แต่ผมแนะนำว่า ให้เลือกดีๆตอนก่อตั้งเลย ซึ่งพวกนี้ต้องมี DLC ที่ชื่อว่า Federation ครับผม เราถึงสามารถปลดล็อกอีก 4 ตัวได้ แต่โดยพื้นฐานแล้วเรามี Galactic Union ซึ่งเน้นเรื่อง ความกลมเกลียวของแต่ละประเทศ Research Cooperative ซึ่ง เน้นไปเรื่องการวิจัย Hegemony ซึ่งเน้นไปที่การมอบอำนาจเยอะๆให้กับ หัวหน้าของ Federation นะผม Trade League ซึ่งเน้นไปเรื่องกับการ ค้าขายและเศรษฐกิจ Martial Alliance เน้นไปเรื่องของการทหารครับ เอาละครับ ทีนี้ต่อไป พวก Federation เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ค่าที่เราต้องสนใจครับคือ 1 ค่า Cohesion ก็คือ ความเป็นหนึ่งเดียวกันระหว่างประเทศสมาชิกครับ นึกถึง EU ครับผม ซึ่ง ถ้าเทียบกับ ในการเมืองของเราตัวเนี้ย EU เนี่ยก็เหมือนกับ Federation ที่ค่า Cohesion ค่อนข้างต่ำครับผมทำให้นั่นแหละ UK กระเด็นออก UK ออกจากประเทศไปแล้วออกจากสหพันธ์ไปแล้ว ครับ ซึ่งค่า Cohesion เนี่ยจะเพิ่มหรือลดขึ้นอยู่กับความเหมือนและแตกต่างกันของ จริยธรรมครับผม ซึ่งเนี้ยค่าจริยธรรมแบบต่างกันโคตรๆก็จะทำให้เกิดปัญหา เรื่อง เรื่องความเป็นหนึ่งเดียวกันครับผม แต่นั่นแก้ได้ด้วยการใช้คำสั่ง assign envoy และส่งทูตของเราไปเพิ่ม ความกลมเกลียวกันในชาติครับผม ยิ่งความกลมเกลียวสูงเท่าไหร่ครับผม เราจะยิ่งได้ค่า XP มา ซึ่งค่า XP เนี้ยสามารถเอาใช้ในการ level up เจ้าสหพันธ์เพื่อปลดล็อก โบนัสพิเศษต่างๆได้ครับผม ซึ่งสหพันธ์เนี่ย นอกจากเรื่อง เอฟเฟกต์ตรงนี้แล้วเรายังสามารถก่อตั้งนี่ครับผม สร้าง เรือรบของสหพันธ์ได้ครับผม ซึ่งอันนั้นผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งตอนที่เราสร้างพวกเรือรบครับ แต่ว่าตอนนี้คือผมทำไม่ได้ว่าผมไม่ใช่หัวหน้าของสหพันธ์วันนี้ ถ้าผมจะเป็นผู้นำที่เนี่ยตลอดกาลหรือตลอดไปเนี่ย ผมอาจต้องทำการยุ่งกับสิ่งนี้ครับ กฎหมายของสหพันธ์ ซึ่งก็มีหลายหมวดมากครับผม ก็ลองตอนที่เริ่มเล่นเกมนี้ก็ลองไปดูกันเองครับผม หรือจะรอผมหรือคนอื่นมา พูดก็ได้ครับ แต่ยอมรับเลยว่ามันเยอะจริงๆ คิดว่าต้องใช้เวลาถึงอีกหนึ่งคลิปถึงจะอธิบายหมด เพราะฉะนั้นผมพูดถึงเรื่องที่2ครับผมคือ Galactic Community เจ้า Galactic Community เนี่ยครับผม จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ ประเทศใดประเทศหนึ่งครับผม เจอเพื่อนบ้าน อย่างน้อย ครึ่งหนึ่งของทั้งเกมครับผม โดยไม่นับพวกสายฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อย่าง Fanatic Purifier เป็นต้น เมื่อเจอเนี่ยจะมีอีเวนต์หนึ่งขึ้นมาครับ ชื่อว่าอีเวนต์ Galactic Community ครับ ซึ่งเราสามารถเลือกที่จะเป็นผู้ก่อตั้งเจ้า ชุมชนนี้ขึ้นมาได้ครับผม และเมื่อก่อตั้งเวลาก็ผ่านไปสักพักหนึ่งครับผม ก่อนที่มันจะมีเจ้า ไอคอนนี้ขึ้นมา และถึงตอนนั้นความสนุกบังเกิดครับ ยังจำ Diplomatic Weight ได้ไหมครับผม เจ้าเนี่ยมีความสำคัญมากใน Galactic Community ครับผม เพราะว่า อย่างนี้ครับ สมาชิกประเทศสมาชิกครับผมสามารถ เลือกที่จะทำการนำเสนอ resolution กฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยครับผมขึ้นมาได้ครับผม ซึ่งเมื่อกดเลือกไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ในคิวครับผม ซึ่งสิ่งที่กำหนดว่าอันไหนจะถูกพิจารณาก่อนเนี่ยก็คือ diplomatic weight ครับผม ทีเนี้ย เสร็จแล้วใช่ไหมครับผม เมื่อ พวกนี้ครับผมเข้าสู่ Senate Floor หรือคือโต๊ะของวุฒิสภาเนี่ยผม เราก็ต้องใช้เจ้า diplomatic weight ในการโหวตว่า มันจะ ผ่านหรือไม่ผ่าน ซึ่งเราสามารถเลือกระหว่างเป็นผู้ support ผู้ต่อต้าน หรือว่าไม่ยุ่งเลย แต่ในระหว่างนี้ เราสามารถเข้าไปเลือก ว่าเราทำการสนับสนุนบรรดา นี่ครับ ผมเลือกอันนี้ครับผม เราสามารถเลือกได้ว่าเราสนับสนุน resolution ไหนก็ได้ครับผมในการ เข้าไปเลือกแต่ละอันที่อยู่ในคิวตรงนี้ครับผม แล้วกดเลือก ความต้องการของเราครับผม อย่างเช่นอันนี้ผมกดเลือกนี้เข้าไปปึ๊บ support ใช่ไหมครับ โอเคครับผม แต่ถ้าเกิดผมอยากให้มันขึ้นมากว่านี้อยากได้ diplomatic weight มากกว่านี้ผมใช้นี่ครับผม call in favor ซึ่งจะเป็นการนำค่า diplomatic weight ของประเทศสมาชิกอื่นที่เราทำการค้าขาย favor กันไว้ครับผม มาเพิ่มให้กับเราครับผม ซึ่ง ผม ไม่ได้เพราะว่าเขาสนับสนุนไอ้เจ้ากฎหมายข้อนี้อยู่แล้ว <laughs> แล้วเราจะได้ favor จากไหนก็นั่นเลยครับจำได้ไหมครับที่ผมพูดถึงไอ้เจ้า trade deal ไอ้เจ้าสัญญาการค้าขาย นั่นแหละครับ เราจะ ค้าขาย favor จากที่นั่นครับผม นี่ offer trade deal ผมให้เขาไปหนึ่ง และผมขอเขาไปหนึ่งอย่างนี้ เขาอยากได้เพิ่มได้จัดไป นี่ แล้ว สักครู่ ครับ หน้าจอเยอะแยะเนาะ ละนี่ครับเรียบร้อย เขายอมรับ อันนี้ครับผมแล้วทีนี้ผมก็จะได้ favor มาใช้ในนี้ครับผม ซึ่งผมไม่สามารถใช้ได้อยู่ดีเพราะว่าเขาเห็นด้วยกับกฎหมายนี้อยู่แล้ว แต่ ครับผม และนี่ก็คือเรื่องราวของการทูตระหว่างประเทศคร่าวๆผม ตอนนี้จะเป็นตอนที่ค่อนข้างสั้นหน่อยครับผมเพราะว่าผมไม่ต้องการให้ตอนมันยาวไปสักเท่าไหร่สำหรับ ทุกท่านครับผม ก็ขอบคุณที่ทุกท่านที่อุตส่าห์ติดตามชมตอนนี้มาครับผม สำหรับตอนหน้า ผมจะพูดถึง2เรื่อง นั่นคือเรื่องแรกคือเรื่องนี้ครับ Ethics Situation Log และสุดท้ายครับผม การทหาร ผมเชื่อว่าหลายคนคงอยากทำสงครามเต็มใจจะแก่ใช่ไหมครับผม อย่าโกงกันเลยครับ ผมเชื่อว่ามีสักคนอ่ะกำลังสนใจอยู่ ไว้ติดตามตอนหน้าครับผม ขอบคุณครับ